สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสี่ ของหุ้น bem นะครับ หรือว่าบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสี่ นะครับ ของหุ้น bem ซึ่งผมเองก็ได้พูดเอาไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ ว่างบผลประกอบการของหุ้น bem เนี่ยในไตรมาส สาม ปี หกสี่ นะครับ ก็ออกมาไม่ดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่ามันไม่ดีตรงไหนเนาะแต่โดยภาพรวมก็คือมันไม่ดีทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจทางด่วนของเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของธุรกิจระบบรางนะครับ พวกรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ก็ผู้โดยสารก็หายไปเยอะเนาะรายได้ก็หายไปเยอะด้วยเช่นกันนะครับผมโดยที่สัดส่วนรายได้ของหุ้น bem นะครับ หรือว่าหุ้น bem เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของเอ่อรายได้ที่มาจากทางด่วนนะครับ สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะเป็นรายได้ที่มาจากในส่วนของระบบรางนะครับ หรือว่ารถไฟฟ้าของเขานะครับ สายสีน้ำเงินเนาะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยก็จะมาจากในส่วนของรายได้อื่นๆนะครับ พวกรายได้เชิงพาณิชย์นะครับ ค่าเช่าพื้นที่ ค่าเช่าโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับ ภายในรถไฟฟ้าของเขาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะ ในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสี่ นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดสามแปด ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งจากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิในไตรมาส สาม ปี หกสี่ นะครับ คิว ออน คิว ก็ลดลงถึง สี่สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ Year on Year เนี่ยกำไรสุทธิก็ลดลงถึง แปดสิบหกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าวิกฤตในครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้กำไรของหุ้น bem หรือหุ้น bem เนี่ยหายไปแบบเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับในช่วงในการของปี หกสาม ที่ผ่านมานะ หรือว่า year on year นะครับ ทีนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกสี่ นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ หกร้อยสิบสี่จุดหนึ่งแปด ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ สี่ สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งจากงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่ารายได้รวมของตัวบริษัทนะครับ ในราย เก้า เดือนปี หกสี่ ก็หายไป ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันก็มีผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ ในราย เก้า เดือนปี หกสี่ เนี่ยหายไปถึง ห้าส สิบแปดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งเมื่อเราย่อยลงมาดูในส่วนของภาพรวมธุรกิจของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด่วนนะครับ ทั้งเส้นศรีรัตน์แล้วก็เส้นบางปะอินปากเกร็ดนะครับ ก็มียอดการใช้งานลดลงมาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในราย เก้า เดือนที่ผ่านมา แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของระบบรางนะครับ ในส่วนของรถไฟฟ้าสีน้ำเงินเนี่ย ก็มียอดการใช้งานนะครับ ลดลงมาสูงถึง สี่สิบหกจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่รายได้ เก้า เดือนนะครับ ทางด่วนเนี่ยหายไป ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนรายได้ เก้า เดือนนะครับ ในส่วนของระบบรางเนี่ยก็หายไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เท่าที่ดูโดยภาพรวมนะครับ ของงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกสี่ ของหุ้น bem เนี่ยก็ถือว่า หลายๆอย่างมันก็หายไปเยอะนะครับ ทั้งในส่วนของรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ รายได้จากการขายอะไรประมาณนี้ แล้วก็รวมไปถึงค่าใช้จ่ายรวมด้วยนะครับ ลดลงประมาณ สิบหกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าพอเราย่อยลงไปดูในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายจากการขายและการให้บริการเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่เล็กน้อยนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น bem ในปัจจุบันนะครับ ตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดหก ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบจุดสี่สอง ล้านบาท ซึ่งหนี้สินส่วนใหญ่นะครับ ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทเนี่ยก็เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้าจุดเก้าสี่ ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี นะครับ ในปัจจุบันค่า ดี อี ของหุ้น bem ก็จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ เท่า ในปัจจุบันนะครับ ค่า พี อี ของหุ้น bem เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า เท่านะ แล้วก็ค่า พี บี วี ก็อยู่ที่ประมาณ สาม เท่ากว่าๆนะครับ ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลเขาก็ให้มาเยอะอยู่แล้วนะครับ ประมาณ หนึ่ง ถึงประมาณไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ส่วนราคาของหุ้น bem ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ เก้าบาทสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ โดยภาพรวมนะครับ หุ้น bem ก็ถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ ซึ่งในช่วงนี้มันก็คือมันมีวิกฤตด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้ามาทยอยสะสมอะไรแบบนี้สำหรับใครที่เน้นในการลงทุนในระยะยาวนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับ ในกราฟรายวันเนี่ยแนวโน้มราคานะก็เป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่ราคาก็เบรกแนวต้านตรงบริเวณประมาณสัก แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะครับ แล้วก็ราคาก็ยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นการ confirm การเป็นขาขึ้นนะครับของหุ้น bem แต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับผมเองผมมองว่าหลังจากนี้ไปนะครับราคาของหุ้น BEM เนี่ยก็น่าจะมีการย่อลงมาทดสอบแนวรับใหม่ของเขานะครับแถวๆบริเวณประมาณสักแปดบาทเจ็ดสิบสตางค์ถึงแปดบาทแปดสิบห้าสตางค์นะครับก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าราคามันไม่หลุดตรงบริเวณนี้ลงไปเนี่ย โดยภาพรวมมันก็ถือว่ามีโอกาสที่จะไปต่อแบบแข็งแกร่งเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์เราก็จะพบว่ามันมีแนวต้านที่กดเอาไว้ตรงบริเวณเอ่อเก้าบาทนะครับ ซึ่งถ้ามองกันในภาพกว้างนะถ้าเกิดว่าราคาสามารถยืนเหนือเก้าบาทได้เนี่ย มันน่าจะเป็นการ confirm การเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งนะครับของหุ้น BEM ได้แต่ว่าโดยภาพรวมผมคิดว่าราคาย่อลงมาก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้ามาสะสมนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับการลงทุนทุกๆการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับดังนั้นการที่เราจะมาลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้น BEM หรือว่าหุ้นตัวอื่นๆก็ตามนะครับก็ต้องศึกษาข้อมูลหลายๆด้านนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการที่เราจะเข้ามาลงทุนนะครับ ก็ ต้องดูดีๆอะไรประมาณนี้นะครับพวก พื้นฐานของตัวบริษัทแนวโน้มทิศทางราคาอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ